เอาเลยค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับครับ
อ่าเรามีสิ่งดีๆมาบอกนะครับบัตรคอนเสิร์ตการกุศลนะครับณวัดรางหมันนะครับ สามสิบ สามสิบเอ็ดพฤษภาจนถึงหนึ่งมิถุนายนนะครับ
ครับ
วันที่สามสิบพบกับงานมหกรรมตลกนะฮะสามสิบเอ็ดพฤษภาพบกับคอนเสิร์ตลูกทุ่ง
ครับ
และวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับรำวงคอนเสิร์ตสามสมาคมนะครับผมนะฮะณวัดรางหมันนะครับผมเพื่อมอบสาธารณประโยชน์ให้กับโรงพยาบาลโรงเรียนช่วยเหลือสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยและสมาคมเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยและสมาคมศิลปินตลกนะครับผมนะฮะฝากด้วยครับกับสิ่งดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับร่วมคำทำบุญ
บางท่านบางท่านบอกเอ๊ะวัดรางหมันอยู่ที่ไหน
ซื้อบัตร ครับ
อ่า
อ่า จังหวัดนครปฐมกำแพงแสนครับหลวงปู่แพ้ว ปากวโรของเรานะครับนี่เทพเจ้าแห่งนครปฐม
ครับผม
เจ๊ก็ไปบวชมาด้วย
ครับ บัตรนี่ก็หางบัตรก็เก็บไว้นะ
ใช่
ฮะ
ชิงโชค
แล้วเขาก็มีชิงโชคด้วยนะครับ
ชิงโชคได้รถมีรถรถปิกอัพด้วย
มีหลายรางวัลเลยนะครับ
เป็นรถที่หลวงพ่อเจิมด้วย
ใช
นี่นะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับนี่ครับ
่ อ่ารางวัลใหญ่ๆบัตรใบละ ยี่สิบบาท
โอ้
ยี่สิบบาท
โหยี่สิบบาทเอง
นะถูกมากนะครับท่านสามารถเป็นเจ้าของรถปิกอัพได้
อ่าอย่าลืม ไปอย่าลืมไปดูคอนเสิร์ตการกุศลกันนะครับ
หัวบัตรนะครับมาแลกเครื่องเสียง พี เอส Stereo บัตบอได้ด้วยนะครับ
ครับผมหางบัตรนะฮะก็ไปแลกอะไรดีหางบัตร หัวบัตรเก็บไว้เป็นเป็นที่ของเราหางบัตรเก็บไว้มาชิง
ฮะ
เอ
โชค
ครับผม
นี่ครับ
อ